สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับกับผมนะครับประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันครับในพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อ13ถึง21ครับ
1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 13 ถึง 21
ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้าเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์และนี่เป็นความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็ทรงฟังและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเมื่อเราทูลขอสิ่งใดเราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่ทูลขอนั้นจากพระองค์ถ้าใครเห็นพี่น้องของตนทำบาปชนิดที่ไม่นำไปสู่ความตายก็ให้คนนั้นทูลขอและพระองค์ก็จะประทานชีวิตแก่คนที่ทำบาปซึ่งไม่นำไปสู่ความตายบาปที่นำไปสู่ความตายก็มีข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าให้อธิษฐานในเรื่องบาปอย่างนั้นการอาธรรมทุกอย่างเป็นบาปแต่บาปที่ไม่นำไปสู่ความตายก็มีอยู่ เรารู้ว่าทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปแต่พระองค์ผู้ทรงบังเกิดจากพระเจ้าทรงคุ้มครองรักษาเขาและมารร้ายไม่แตะต้องเขา เรารู้ว่าเราเกิดจากพระเจ้าแต่โลกทั้งหมดอยู่ในมือของมารร้ายและเรารู้ว่าพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาแล้วและประทานสติปัญญาแก่เราเพื่อให้เรารู้จักพระองค์ผู้ทรงสัตย์จริงและเราอยู่ในพระองค์นั้นโดยอยู่ในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์พระองค์นี้แหละเป็นพระเจ้าแท้และเป็นชีวิตนิรันดร์ ลูกทั้งหลายเอ๋ยจงรักษาตัวให้พ้นจากรูปเคารพ
ช่วงสุดท้ายของพระธรรม1ยอห์นนะครับ ยอห์นเองได้นำผู้อ่านของเขามาถึงความมั่นใจ ในพระนามของพระเยซูนะครับมีหลายประเด็นนะครับก่อนที่ ยอห์นเนี่ยจะปิดผนึกจดหมายแล้วก็ส่งมา ท่านเชื่อมโยงเรื่องราวของความเชื่อนะครับในพระนามของพระเยซูทำให้ได้ชีวิตนิรันดร์ และทำให้มีประสบการณ์ในฤทธิอำนาจแห่งพระนามของพระองค์ เรื่องแรกครับที่ท่านเองได้ให้ความมั่นใจคือการอธิษฐานครับ เมื่อเราจบการอธิษฐานเรามักจะอธิษฐานว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่ไหมครับนั้นพระนามของพระองค์หมายถึงการพูดถึงตัวตนคนคนนั้นทั้งหมดครับ เวลาเราเรียกชื่อใครหรือตั้งสมญานามให้ใครชื่อหรือสมญานามจะบ่งบอกถึงลักษณะของคนคนนั้นครับ เช่นเดียวกันครับการที่เราอธิษฐานในพระนามของพระองค์เรากำลังบอกว่าเราเห็นด้วยกับความเป็นพระเจ้าหรือลักษณะของพระองค์ทั้งหมดเลย และแน่นอนครับการที่เราอธิษฐานอย่างนี้เป็นการเห็นชอบด้วยกับพระประสงค์หรือความเป็นพระเจ้าของพระองค์ทุกอย่าง ดังนั้นคำอธิษฐานครับของบุคคลที่มีความเชื่อไม่ได้เกิดจากการใช้ชีวิตตามใจปรารถนาตัวเองนะ แต่เป็นการตัดสินใจว่าจะเชื่อฟังพระองค์ งั้นน้ำพระทัย หรือคำอธิษฐานของเขาต้องสอดคล้องกลมกลืนกันครับ งั้นเมื่อเราอธิษฐานแบบนี้ครับ อธิษฐานยังไงพระเจ้ารับรองคำอธิษฐานของเราแน่นอน นะครับพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเราแน่นอนครับ งั้นยอห์นจึงนำเหตุการณ์ในยุคนั้นครับมายกตัวอย่าง ยอห์นยกตัวอย่างครับว่าถ้าเห็นพี่น้องบางคนทำบาป ซึ่ง ไม่นำไปสู่ความตายหรือการปฏิเสธพระนามของพระเยซูให้เราอธิษฐานเผื่อเขาครับ พระเจ้าตอบเขาแน่จะช่วยกู้ชีวิตเขากลับมาได้ แต่ถ้าใครปฏิเสธ ดื้อดึงครับไม่สนใจความจริงของพระเจ้าหรือไม่ยอมเชื่อในพระนามของพระเยซู ยอห์นไม่ได้บอกว่าห้ามอธิษฐานเผื่อเลยนะครับ แต่ยอห์นบอกว่าอธิษฐานเผื่อได้นะแต่ว่าพระเจ้าอาจจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เขาอธิษฐานก็ได้ นั้นไม่นอนครับอาจจะมีพี่น้องบางคนที่ในยุคนั้นครับกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้แล้วอาจตกในข่ายนี้คือกำลังปฏิเสธพระนามพระเยซูหรือไปฟังคำสอนเทียนเท็จกำลังปฏิเสธพระเยซูแล้วเขาอาจจะกลับใจ แสวงหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งขอพระเมตตาของพระองค์ประทานการอภัยโทษก็ได้ นี่คือสิ่งแรกครับที่เรามั่นใจในพระนามของพระเยซูที่ยอห์นพูดกับผู้รับจดหมายของเขา สิ่งที่สองครับประเด็นที่สองคือความมั่นใจในพระนามของพระเยซูคือ ในฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามของพระองค์ เป็นสิ่งที่ยอห์นย้ำเตือนถึงสิ่งที่เราทราบอยู่แล้วนะครับยอห์นมักจะพูดว่าท่านรู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วคำนี้อยู่กระจายไปทั่วพระธรรมหนึ่งยอห์น นั้นเรารู้แล้วครับเรามีอำนาจเหนือผีมารวิญญาณชั่ว หรือแม้แต่ในสงครามฝ่ายวิญญาณที่มาโจมตีเราทุกวัน ให้บุคคลที่เชื่อในพระนามของพระเยซูครับจะมีชีวิตที่สอดคล้องกับฤทธิ์อำนาจเหนือความบาป ดังนั้นเราจึงไม่ปกติทำบาปอีกแล้วเหมือนที่ผมเคยแบ่งปันนะครับ เราจะระมัดระวังรักษาตัวเอง เขาจึงได้รับการปกป้องจากการคุกคามและการโจมตีของผีมารวิญญาณชั่ว แต่ถ้าคนของพระเจ้าทำบาปล่ะนะครับหรือพูดง่ายคือเราใส่ คำนิเสธหรือคำปฏิเสธลงไปในประโยคนะครับเราจะพบว่าเราเท่ากับเรากำลังเปิดช่องให้มารเข้ามาโจมตีเราได้ นะครับเหมือนกับมีแผลนะครับเชื้อโรคก็เข้าไปสู่แผลได้ง่ายขึ้น มีขยะหนูก็จะเข้ามาเก็บกินขยะในบ้านของเรา งั้นก็เหมือนกันครับคนไม่เชื่อพระเจ้า เขาก็ตกอยู่ในข่ายอำนาจของมารอยู่แล้วดังนั้นครับ เราอย่าออกนอกกรอบ ของการที่เราจะพึ่งพาฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามของพระองค์คืออย่าทำบาปนะ พอเราทำบาปปุ๊บเรากำลังออกนอกการปกป้องของพระเจ้ามารก็มีสิทธิ์จะแตะเราได้ครับ งั้นถ้าเราดำเนินชีวิตในการบาปก็เหมือนกับเราเปิดรูโหว่ให้ความบาปให้ความชั่วเข้ามาโจมตีเราเหมือนคนในโลกนี้ครับไม่สามารถต่อต้านอำนาจอิทธิพลของมารร้ายเพราะชีวิตของเขาอยู่ในบาปเขาเปิดช่องเปิดประตูรับมารตลอด ความมั่นใจอย่างสุดท้ายครับอย่างที่3ที่ยอห์นบอกกับผู้รับจดหมายของเขาว่า เราจะมีความเข้าใจ และรู้จักพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ มาอยู่กันนั้นครับเราจะอยู่ในพระองค์ด้วย ไม่ใช่เป็นพระจอมปลอมพระเทียมเท็จรูปเคารพที่คนหลายคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ากราบไหว้ แล้วก็หลงมัวเมาคิดว่านั่นคือพระเจ้าแท้ แต่โดยพระนามพระเยซูก็ทำให้หูตาเราสว่างเลย และเข้าใจถูกต้องว่าโอ้นี่นะพระเจ้าแท้เป็นแบบนี้ รู้จักพระเจ้าแท้จริงๆแบบนี้ไม่ใช่พระจอมปลอมที่ลึกลับที่เข้าไม่ถึง เหมือนคำสอนยุคแรกนะครับคำสอนยุคแรกจะมีความเชื่อว่าจะมีสาวกระดับชั้นนำเท่านั้นที่จะรับรู้คำสอนลึกลับได้ แต่สำหรับพระเจ้าไม่ เราสามารถเข้าถึงพระเจ้ารู้จักพระองค์จริงๆมีส่วนสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ นะครับวันนี้เมื่อเราเชื่อในพระนามของพระเยซู เราสามารถมั่นใจอย่างที่ยอห์นเองบอกคนรับจดหมาย3อย่างครับ อย่างแรกคืออธิษฐานในพระนามพระเยซูพระเจ้าตอบแน่นอน ผมยืนยัน สิ่งที่สองครับ เราจะมีฤทธิ์อำนาจเหนือผีมารวิญญาณชั่ว เมื่อดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าทุกวัน มารร้ายจะไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องเราได้เลยเพราะพระเจ้าปกป้องเราไว้ อย่างที่3ครับเราจะมีความเข้าใจเลย รู้จักสนิทสนมเข้าถึงพระเจ้าองค์เที่ยงแท้องค์นี้เสมอและทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างไกลจากพระองค์พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ลึกลับที่เราเข้าไม่ถึง วันนี้ท่านหลายเชื่อมั่นแบบนี้ไหม ที่ฐาน ในพระนามพระเยซูพระองค์ตอบ วันนี้ท่านหลายดำเนินชีวิตไม่อยู่ในสอดคล้องไปกับพระประสงค์หรือแผนการของพระองค์หรือเปล่า เป็นไปได้ครับถ้าท่านไม่อยู่ในชีวิตแบบนี้ที่ฐานพระเจ้าก็ไม่ตอบ ถึงแม้ท่านจะพยายามอ้างพระนามพระเยซูแต่ว่าพระนามของพระเยซูกับท่านไม่ได้สอดคล้องกัน สิ่งที่สองครับ วันนี้ท่านถามตัวเองว่าวันนี้ท่านเจอเรื่องร้ายๆสงครามวิญญาณถูกโจมตีมากมายมากหรือเปล่าถ้ามีวันนี้ท่านหลายถามตัวเองเราเปิดช่องให้มารโจมตีหรือเปล่า อย่างที่สามครับวันนี้ท่านหลายเข้าใจสัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าสนิทสนมกับพระองค์มากขึ้นมากขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่มีเลยผมต้องกลับชวนท่านกลับมาครับจงกลับมาพึ่งพาพระนามของพระเยซูเพราะพระนามนี้ครับทำให้เราหลายมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นอัศจรรย์ มากมาย เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ครับโดยพระนามของพระเยซูข้าพระองค์หลายขอยอมจำนนต่อพระองค์ เพราะข้าพระองค์หลายปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะมีชีวิตที่ พึ่งพาพระองค์ ไม่ขอพึ่งพากำลังตัวเองไม่ขอดำเนินชีวิตตาม ความตั้งใจหรือความพยายามของตัวเองแต่ขอดำเนินตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะเมื่อข้าพระองค์ทำเช่นนั้นคำอธิษฐานของข้าพระองค์จะได้รับการรับรองพระองค์จะตอบเสมอ และคงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะพึ่งพาพระนามของพระองค์เพราะข้าพระองค์หลายรู้ว่าข้าพระองค์หลายไม่สามารถดำเนินชีวิตบนโลกด้วยกำลังตัวเองได้ ต้องพึ่งกำลังของพระองค์เพื่อจะรับการปกป้องให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย และข้าพระองค์หลายขอพึ่งพระนามของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ปรารถนาอยากจะรู้จักพระองค์ อยากจะเข้าถึงพระองค์ อยากสัมผัสพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะใกล้ชิดและรักพระองค์ หมดหัวใจของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระเจ้า ทรงเมตตาข้าพระองค์หลายด้วยเถิด ข้าพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อ ในพระนามของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน